นี่ครับ ได้ช่างแล้วนะครับ คู่ขากันดีนะครับ จากคู่ขาเป็นคู่เขยบนเตียงกันนะ <laughs> นี่ครับช่วยกันนะครับ ได้ช่างสองคนนี้มาช่วยนะครับบรินายแอดเขารับ ทีมงานมาช่วยอีกคนหนึ่งก็เป็นช่างประกอบไป ช่างคอยหยิบจับนู่นนี่ให้นะครับ นี่กำลังเอา เข้าเตานะครับ พี่จ่าได้สอนให้แล้วนะครับ สอนให้แล้ว อ่าพี่พี่เบี่ยงมาทางนี้นะพี่เสิร์ชเบี่ยงมาทางนู้นห่างตรงนี้ หักหักขวาพี่อ่าหักขวาพี่ดึงนายแอดดึงขึ้นมา เดี๋ยวเพิ่งงัดมาครับเดี๋ยวเพิ่งงัดมา
เอานิดนึง
อ่านิดนึง อ่าเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ธรรมดาใหม่ๆมันก็ฟิตอย่างนี้แหละเออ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  อย่ากดหัวขึ้นเยอะกดไปกลางๆอ่าแล้วก็พยายามกระเด้งตูดขึ้นมา
อ่าดึงเลยครับดึงดึงได้นะ
อ่ะ มุมซ้าย เด้งอ่า มันจะไม่งัดขึ้นสูงเข้าได้แล้วนะครับ <coughs> นี่คือช่าง ประกอบช่วยนะปาเขามาช่วยดูงานนะครับดึงกลับไปตรงกลางครับดึงไปตรงกลาง ถีบที่กลับไปนะเตะเข้าไป เตะกลับไป เตะมันกลับไป แล้วก็เอาฝามา โอเคประมาณนี้ เอาฝาที่ตัดแล้ว <coughs> แต่ว่าฝานี่ผมยังไม่ได้กรีดนะ ดูฝานี้ก่อนนะฝานี้ตัวอย่างฝาตัวอย่างอ่ะตัวนี้นี่กรีดแล้วตัวนี้กรีดแล้วใช้ได้โอเค ปิดปุ๊บ ล็อกเข็มขัด เดี๋ยวค่อยตัดท่อออก <coughs> อ่านี่เป็นแบบ เข็มขัดล็อกอ่าดูตรงกลางนะครับเปิดดูก่อน center ได้ center ได้ไหม โอเคใกล้เคียง <coughs> เล็งด้วยตาเปล่า
เดี๋ยว
โอเค ดับจับนิดนึง <coughs> ว่า จะมองด้วยตาเปล่าก็ได้โอเคตรงผมว่ากลางอยู่ตรงนี้ center อยู่โอเค
ดับน้ำดับน้ำ
อืม ครับ จะเป๊ะจะโป๊ะตอนนี้ถังยาวพิเศษนะครับ นายแอดเรากับผู้ช่วยนะครับ พี่เสิร์ฟมาจากปทุมนะครับนายแอดมาจากหนองแขม จะเป็นคู่หูที่ทำงานร่วมกันนะครับพี่จ๋าก็จะได้ปล่อยวางทิ้งได้
นราธิวาสกับปทุมครับ ปะทะกันเลย
นราธิวาสนราธิวาสกับปทุมนะครับปะทะกัน
นราธิวาสกับปทุมครับ
โอเค
ปะทะกันเลย
โอเค ก็ประมาณนี้หาอะไรมันเหน็บตรงนี้ครับถ้าเหน็บให้มันอยู่ตรงกลางหลวมๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยเชื่อมยึดจับ อันนี้มันจะเอ็นมาขวาเล็กน้อยแล้วก็ให้มันอยู่หลวมๆประมาณนี้ครับ ยัดยัดฝั่งนี้ไปพี่อ่ะ ใหญ่ไปใหญ่ไปเอาก้านทูบ นี่นี่ก้านทูบ อ่ะค่อยๆยัดเข้าไป ยัดมุมนี้กับมุมนี้เพื่อให้ ตรงนี้ไว้ ปึ๊บมุมนี้ มุม โอเคอ่ะคนเชื่อมแตะเลยทีนี้ แต้มไว้ โอเคนะครับมีสายเข้า